ก็สำหรับปัญหาอุปสรรคที่เป็นผลต่อการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับสำหรับตัวผมมามองเป็นสี่ระดับก็คือระดับของตัวเราเอง ผู้สอนระดับครอบครัวระดับสังคมแล้วก็ระดับประเทศซึ่งในส่วนของตัวเราแล้วก็ผู้สอนเนี่ยจะ มองไปในมุมของคุณภาพการรับรู้แล้วก็คุณภาพการถ่ายทอดความรู้ส่วนระดับประเทศจะมองในมุมของหลักสูตรแล้วก็ส่วนของครอบครัวและก็สังคมเนี่ยจะมองไปในมุมของค่านิยมการถ่ายทอดค่านิยมต่างๆในด้านของการแข่งขันการเรียนทางด้านวิชาการเพื่อสอบเข้าโรงเรียนต่างๆหรือว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพที่ดีในสังคมไทยซึ่งในมุมเนี้ย คำว่าค่านิยมผมมองว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องได้รับการปรับเปลี่ยนเพราะว่า คำว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมันไม่ได้มุ่งเน้นแค่ด้านของทฤษฎีหรือว่าวิชาการเพียงอย่างเดียวแต่คำว่าวิทยาศาสตร์มันคือการเรียนรู้การทดลองส่วนคำว่าเทคโนโลยีมันคือการนำเอาวิทยาศาสตร์หรือว่าวิชาแขนงอื่นๆมาทำให้ มาประยุกต์ให้เกิดการพัฒนามากยิ่งขึ้นซึ่งคำว่าค่านิยมเนี่ยครับมาถ้าเราได้รับการปรับเปลี่ยนแล้วมันก็จะทำให้นักเรียนนักศึกษามองเห็นเป้าหมายหรือ target ที่ชัดเจนในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นคุณภาพการถ่ายทอดของอ่าครูหรืออาจารย์ก็จะมองไปที่เป้าหมายเดียวกับนักเรียนนักศึกษาได้ซึ่งส่งผลให้ทำให้คุณภาพของการเรียนรู้เนี่ยมันก็จะดียิ่งขึ้น การเรียนการสอนก็จะมีมุมมองมีการปฏิบัติมีการนำเอาทฤษฎีมาประยุกต์ใช้มากยิ่งขึ้นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำให้คุณภาพของอ่าการเรียนการสอนในภาพรวมของประเทศดียิ่งขึ้นด้วยซึ่ง ในส่วนของการพัฒนาการปฏิรูปมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง ใครคนใดคนหนึ่งต้องทำแต่ว่าทุกคนมันต้องทำเพราะว่า ตัวเราเองก็มีส่วนทำให้การปฏิรูปของประเทศในด้านของการเรียนรู้คุณภาพการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเจริญเติบโตไปข้างหน้าได้